อากาศมันเย็นและลมมันแรงนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ
ช้างก็จะเป็นลักษณะ
ช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ
จะเล่นจะโชว์
วันนี้แม่ควานก็ได้มาร่วมไลฟ์สดนะคะ ช่องเด็กชายบุญรอด ดูนะคะ
ตีน
คุณแม่คำแสนแอบกินนะคะ
ตีนแบบนี้นะครับคือหลุดออกมา
แน่มีการแอบด้วยค่ะ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ข้าง ข้างหน้าจะ
ส่วนนุ่นก็ อันดากับบุญรอดนะคะ
แต่ว่าเราเอาทรายเอาอะไรถมสถานที่ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ พอข้างๆก็เป็นสี่
นี่นะคะ
ข้างหน้ายังไม่ได้
ดูคุณแม่ฟ้าใสก็คุณแม่คำแสนนะคะ
น้อง หลุดออกมาครับแต่ว่า
ได้ก็แอบ
ครับที่เห็นก่อน
แอบกินนะคะ แอบกินนะคะ
ไก่ไก่ทางนั้น
นี่ดูบรรยากาศนะคะ
ก็น่าจะเริ่มเร็วๆนี้ครับก็จะ การสามารถมากขึ้น
เกียงอดีตแกนกนอ่างเนาะไป
กินเลย
เจอลมแบบนี้นะครับ
อ่างเนาะไปบุญจันทร์แกนกนแกนกนผิดมาของ
เล่นกันเกือบแบบเชือกครับ
ไหนอะไร อ่ะเปียจะตามมาบดอ่างอ่างโอ้ย
นี่นะคะ อันดากับคุณแม่นะคะ ดูคุณแม่แอบนะคะ กลัวน้องอันดาแย่ง
ว่าว่าไปนะเออของเขาที่เขาว่าแบบนั้นนะ
ก็ เยอะ ก็ อากาศเย็นอากาศ
ดูอันดาทำค่ะ
นะครับ
อันดาเจอบุญรอดดีใจนะคะ
เร็วๆนี้
สงสัยอยากย้ายน้อง คำแสน นี่นะคะ ตะมุตะมิมากเลยค่ะ
คนไหนยังไม่ตื่นก็
บรรยากาศมาไลฟ์สดนะคะ
ตื่นแล้วนะครับผม เก้าโมงครึ่งไปแล้ว
ดูดูดูบุญรอดทำนะคะ
ครึ่ง
บุญรอด สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามช่อง
เออ
พังอันดาภายนพเก้าทุกท่านนะคะ มาดูความน่ารักนะคะ
ดา
อันดานี่ก็จะปล้นเสบียงตลอดเลยค่ะ
ก็ สับปะรดที่ได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่แอนก็
อืม
ยังอยู่
อืม
เราวันนี้เรา
ดูดูเด็กชายบุญรอดนะคะ
เรา
แน่ แน่
เลี้ยงครับอันนี้คือไลฟ์ ไลฟ์สำนักไลฟ์ทุกอย่างอยู่ที่บ้าน
ดูดูเด็กชายบุญรอดทำนะคะ
วันวันวันก็ มาทำ
น่ารักมากเลยค่ะ
ให้กับพี่น้อง
อันดา อันดาอยากได้น้องได้น้องเหรอลูก
เราก็
นี่นะคะ
เตรียมความพร้อมอยู่ที่บ้านพ่อควานเป็นที่เรียบร้อยก็เริ่ม ตั้งน้ำน้ำซุปอยู่แล้วนะครับ จะมาทำโรงทานให้กับพี่น้องชาวช้างก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือคุณแม่ดีนะครับ
สายป่วนของเราก็คือน้องอันดานะคะปล้นเสบียงตลอดเลยค่ะ
ทั้งสองวันนะครับผม ครับอ่าวันนี้อ่ะเดี๋ยวงั้นถ้าเวลาเราอ่าพี่ๆช้างมานะครับ
นี่นะคะ
เราจะไปดูแม่ครัวก่อนวันนี้ อ่า
นี่นะคะ อันดาเอ้ย
เออดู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  ในเยอรมันนั่นเรื่องอะไร
แม่ดีทำอะไรเลี้ยงวันนี้
อันดากอดหน่อยอันดา ดูดูบุญรอดจะหลุดออกมาแล้วนะคะ แน่แน่ เด็กชายบุญรอดก็ไม่เบานะคะเนี่ย โอ้โห หลอดเอ้ยหลอด อ่ะหลอดเอ้ยหลอดไหนไหนดูฟันก่อนดูฟันก่อนดูฟันก่อน ฮะฮะ ดูอันดานี่ดูดูห่วงนะคะดูห่วง ดูห่วงน้องนะคะ แหม
ก็ได้รับประทานอาหาร ของคุณแม่ดีนะครับคุณแม่ไหนที่มีความประสงค์ก็ได้นะครับ ส่วนวันอาทิตย์หน้าก็มีคุณแม่อาริยานะครับ
เสียงดีมากเลย
มันเกิดวันที่แปดนะครับแต่ก็แจ้งความประสงค์ไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ
นี่นะคะ
ค่าใช้จ่ายว่าเออ กินกันทั้งหมดกี่คนจำนวนเท่าไหร่พอกันนี้พอ แต่หลักๆก็ได้มาจากแม่ดีนะครับผม เราก็ อ่าครับก็มาดู ความน่ารักของ
ช้างก็เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาหลายเชือกแล้วนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ช่องพังอันดาพายนพเก้าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ